วันนี้ขึ้นเครื่องบิน บินแล้วไปจากเมืองไทย ไปตะวันออกไกล กันขอทน ดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอย น้องยังคอยคนได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอ คิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ แต่ก็เพียงละเมอ เพื่อความรำพัน คอยแต่คืนตะวันอ้ายจะบินข้ามฟ้ากลับมา
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจ ขอบคุณพิเศษ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สู่คนนะคะ บ่ว่าจะเป็นไผก็แล้วแต่ล่ะค่ะพี่น้อง มาพ้อมาเห็นกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ทักทายกัน แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ก่อนที่สาวน้ำยืนจะเว้าในคลิปนี้เรื่องเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวขอบคุณน้องสาวก่อนเนาะ ขอบคุณน้องคะนึงนุชนะคะ คะนึงนุช น้องนุชเนาะ อยู่ข้างบ้านนี่ สาวน้ำยืนเคยถ่ายคลิปเพิ่นเป็นสวนผักคนเมืองอยู่นะคะพี่น้อง กับโครงการกินสบายใจ เพิ่นปลูกบักเขือเทศ เป็นบักเขือเทศเชอรี่เนาะ 10 ต้น เพิ่นทดลองเบิ่ง เพิ่นว่าเนาะ ทดลองปลูก เพิ่นเก็บมาฝากมาต้อนสองรอบแล้วพี่น้อง ขอซื้อก็บ่ขาย ขอซื้อก็บ่ขาย ปีนี้ทดลองปลูก ปีหน้าสิปลูกขายว่าซั่นนะ <laughs> อ้าวนะ นี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ หวานดีพี่น้อง หวานดี กินแล้วสิบ่น้ำลายไหลบ่ปะนั้น <laughs> หวานดี ขอบคุณน้องนุชหลายๆ น้องนุชบอกว่าแม่ก็เป็น FC เอื้อยอยู่เด้อว่าซั่น ติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่คือกันว่าซั่น โอ้ยเนาะ ดีต่อใจพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มะเขือเทศปลอดสาร กินสำบายใจพี่น้องคะ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ดีต่อใจ ขอบคุณน้องนุชหลายๆ นะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ สันได้ละภาษานี้ ถ้ากินแล้วก็สิเป็นแบบนี้เด้ น้ำยายก็จะไหล <laughs> น้ำลายหลาย หลายขึ้นเด้อบัดนี้ คลิปนี้ สาวน้ำยืนจะเว้าถึงเรื่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อคืนนี้พี่น้องคะ มื้อคืนนี้ โอ้ยเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งทำการแสดงทางลานจอดรถพุ้นละ ทางใกล้ๆ ลานจอดรถปั๊ม ปตท. นวนคร หม่องหั้นเป็นแหล่งรวมผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเนาะ ที่มาทำการทำงานอยู่ แถวนวนครแม่นบ่พี่น้อง เทื่อหนึ่งนั่นสาวน้ำยืนไป มื้อวานเว้าสู่ฟังอยู่ว่าหม่องหั้นตำนาน ตำนานติดตมนะคะ เกิบติดตมค่ะพี่น้อง มื้อนั้นขนาดฝนตกนะคะ คนก็ยังแบบเต็มเนาะ เป็นตำนานเกิบติดตมอยู่หม่องนวนคร แต่ค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้อง ค่ำคืนวันเสาร์ อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาในชุดสีม่วง สีม่วงวันเสาร์ วันเสาร์สีม่วง วันเสาร์สิเหงาได้จั่งใดว่าซั่น บ่เหงาแล้วพี่น้องเอ๋ย บัตร 200 ค่ะ บัตร 200 บาทพี่น้อง บัตร 200 บาท ล้านแตก อย่าว่าแต่ล้านแตกพี่น้อง <laughs> บ่แม่นสิ 2 ล้านแตกพุ้นบ่ เพราะว่าแนมเบิ่งนี่คนแบบเต็ม คนหรือมดว่าซั่นเนาะ และที่สำคัญทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคนเรือนหมื่น ถ้าหมื่นเนี่ยมันก็ต้องเกิน 2 ล้านเด้พี่น้อง มันต้อง 2 ล้านเด้ เพราะฉะนั้นป๊าด นี่คือสุดยอดจริงๆ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวงนะคะพี่น้องค่ะ ทำการแสดงให้พี่น้องได้ม่วนซื่นกัน ผู้ใดได้ไปแน่ อ้าว ผู้ใดได้ไปแน่ ทักทาย ลองบรรยายมาเบิ่ง สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา เป็นจั่งใดแน่ ม่วนส่ำใด เว้ามาเบิ่งล่ะ พิมพ์ข้อความใต้คลิป ผู้ใดบ่ได้ไปบัดนี้ ผู้ใดบ่ได้ไป ได้เบิ่งไลฟ์สดในกลุ่มปิดบ่คะ ถ้าบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดในกลุ่มปิด นี่ผ่าน 9 นาฬิกามาแล้ว 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา คลิปออกมาสนั่นแล้ว ให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นบรรยากาศด้านหน้าเวทีของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ในค่ำคืนที่ผ่านมา นวนคร พี่น้องมีความรู้สึกจั่งใดแน่ แต่เรื่องชุดนี่เลิศมากค่ะ ออร่าจับเลิศ เลิศจริงๆ นะคะ <laughs> สุดแสนที่จะ จักสิบรรยายว่าจั่งใดเนาะ คือชุดใหม่เด้เนาะ แม่นบ่ ชุดใหม่สวยสีม่วง บัดตานี้คนกะห้าวพี่น้อง ชุดกะงาม คนกะห้าว โอ้ จะเป็นคักหลาย บรรยากาศม่วนเป็นม่วนพี่น้องเอ้ย เสียดายบ่ได้ไปคือว่าเนาะ เอาผู้ใดได้ไปหรือว่าผู้ใดได้เบิ่งแล้ว คลิปเมื่อคืนนี้ที่นวนคร นวนครล้านแตกนะคะ ล้านแตกเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง แต่ถ้า 2 ล้านแตกนี่ งึดแล้วงึดอีกนะคะ <laughs> งึดแล้วงึดอีกนะคะ ถ้า 2 ล้านแตกว่าซั่นเนาะ ฝากพี่น้องเบิ่ง ฝากพี่น้องติดตามเนาะ ขอบคุณค่ะ มารีวิวสู่กันฟังเนาะว่า เมื่อคืนนี้สุดยอดมาก อีหล่าอุ๋งอิ๋งและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงม่วนเป็นม่วนพี่น้องเอ๋ย ชุดกะงามคนกะห้าวคือว่านะคะ เอาละ มื้อนี้ตามเป็นกำลังใจต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับทางด้านของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตามเป็นกำลังใจซอยอีหล่าอุ๋งอิ๋งกันต่อไป มื้อนี้เพิ่นทำการแสดงที่ ที่ระยองนะคะพี่น้องคะ วันที่ 28 นั่นเห็นบ่ หม่องนี้เลยค่ะพี่น้องคะ ที่ว่าเขาลักเอารูปลิซ่าเพชรบ้านแพงไปนั่นนะคะ กรีดค่ะพี่น้อง กรีดเอาไปเนาะ ก็เลยว่ามื้อนี้อยู่ตรงข้ามแมคโครเมืองระยองนะคะ แต่ว่าป้ายเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่แล้วละพี่น้องคะ ฮูปเก่าเลยค่ะ ฮูปลิซ่าน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ <laughs> ไปเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องทางระยองเด้อ อย่าให้น้อยหน้าทางนวนครนะคะ ขอให้ม่วนๆ ขอให้ปังๆ คือว่าเนาะ สำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ เต็มที่ทุกงานพี่น้องค่ะ ลูกสาวออร่าจับเปล่งประกายสวยงามขึ้นซุมื้อ ฝากพี่น้องติดตามเป็นแฮงใจกันต่อไปนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ วันนี้ขึ้นเครื่องบิน บินแล้วไปจากเมืองไทย ไปตะวันออกไกล แค่ขอทน บินลงก่อนสวยถอย น้องยังคอยคนไกล คอยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ คิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไม่เจอ แต่ก็เพียงละเมอ เพื่อความรำพัน คอยแต่คืนตะวันอ้ายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาที่ได้บินคืนกลับลาว สัญญาที่ได้บินคืนกลับลาว ที่จากทางลาวอย่าลืมน้องเดียวหลัง น้องนี่ตั้งใจต้องที่ของไอ้ผู้ไปผู้โน้นต่างเดินคืนบ้าน นานเท่าใดก็จะรอ จะรอไม่มีเปลี่ยนแปลง รอวันอ้ายกลับ อ้ายกลับมาหาคำแพง เสื้อสีแดงอ้ายซื้อฝากตะวันจากไป กำไลทองหน้าอ้ายฝากมารักหวง รวยแล้วอย่ากลัวจะซื้อเลทแหวนเพชรให้ใส่ น้องไม่เคยว่า ขอให้เห็นหน้าดีใจ จะจนจะรวยแค่ไหน อยู่ที่ใจใช่เห็นแก่เงิน อ้ายคงลำบาก ลำบากอย่างมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไปก็มาว่ากันเหลือเกิน ตะวันออกกลางแสนห่างทางที่จะเดิน ตั้งนั่งเครื่องบินมา มันยากเหลือเกิน จะเห็นหน้ากันแล้วมันยากเหลือเกิน จะเห็นหน้ากัน วอนคืนหาภาวนาส่งคำ วอนคืนหาภาวนาส่งคำ วอนพระพุทธพระธรรม คอยนำที่อ้ายไปทางต่างแดน ใจให้แน่น ไปอยู่ไปใส่ใจรอไปรักแต่ต่างแดนจะคืนบ้าน ต่างแดนที่คืนบ้าน